สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็พาคนมาดูหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็คือหญ้ามูลาโต้สอง อันนี้ก็คือลักษณะของหญ้ามูลาโต้สองนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังงามมากเลย โดยที่หญ้ามูลาโต้สองนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหญ้าลูกผสมนะครับ ระหว่าง หญ้าลูซี่ซิกแนวนอนซิกแนวเลื้อยนะครับนี่นะครับ โปรตีนก็อยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ ผมจะมาเกี่ยวไปวัวนะครับ มันก็ แตกกอดีมากเลยนะครับ ก็เลยอยากพาคนมาชมนะครับนี่อันนี้คือลักษณะของหญ้ามูลาโต้สองนะครับ ก็ อันนี้ใช้แยกกอมาปลูกเห็นไหมครับ ก็เกิดเป็นกอแล้วก็มีต้นเยอะใบหนานี่ครับ ถือว่า เป็นหญ้าที่น่าปลูกอีกชนิดนึงนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือลักษณะการแตกกอนะครับ เป็นหญ้าที่แตกกอดีมากนะครับ ใบจะคล้ายๆกับหญ้าลูซี่นะครับ แต่การแตกกอจะคล้ายๆกับหญ้ากินนีนะครับ อันนี้คือลักษณะของหญ้า มูลาโต้สองครับ อันนี้คือหลังจากที่เราเกี่ยวไปแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ต้นสวยต้นงามดีมากสำหรับหญ้ามูลาโต้สองนะครับเนี่ย ก็ อันนี้ก็สูงประมาณหกสิบเซนนะครับ ความสูงของต้นนะครับ นี่นะครับ ก็ไปพาคนมาชมนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับ หญ้ามูลาโต้สองก็เป็นหญ้าที่หนึ่งที่น่าปลูกนะครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะ ของกอมันครับ ก็จะปลูกห่างกันประมาณห้าสิบเซนก็จะแตกกอดีนะครับ ใบใหญ่ใบหนาใบอ่อนวัวกินดีแล้วก็เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงนะครับ สิบสองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโปรตีนสูง ก็เป็นหญ้าที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ก็เลยพาคนมาชม หญ้ามูลาโต้สองเป็นหญ้าสายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นหญ้าลูกผสม ที่พัฒนาขึ้นครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ